เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ moto G 5G 2023 โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กหน้าจอ refresh rate 120Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์วางจำหน่ายแล้วนะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้ในราคา 8,000 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กจาก Motorola นะครับล่าสุดที่มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยด้วยขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว refresh rate 120Hz และกล้องเลนส์หลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ก็ให้มาจุกๆกันเลยที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับในส่วนของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นประจำปี 2023 เป็นหน้าจอ LCD 6.5 นิ้ว HD Plus นะครับ ในส่วนของความละเอียดของหน้าจอตัวนี้ก็ค่อนข้างให้มาเยอะที่ 1,600 x 720 พิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะครับในกล้องหน้าที่ให้มา 8 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอ 1080p 30 fps ได้นะครับยังรองรับเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าด้วยปลดล็อกใบหน้านู่นนี่นั่นนะครับสำหรับการปลดล็อกหน้าจอนะ กล้องหลังมี 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล macro 2 และ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ากล้องใช้งานได้แบบดีเลย รองรับ micro SD card นะครับ ได้สูงสุดถึง1 TB ด้วย นอกจากนี้นะครับ moto G 5G 2023 อาจจะอ่านยากนิดหนึ่งเพราะ G 5G อีกทีหนึ่งนะ มาพร้อมกับ Android 13 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 15 วัตต์ด้วย โดยเจ้าตัว Motorola รุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานถึง 2 วันอะไรอย่างนั้นมีติดขัดนิดหน่อยนะ ตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ 8.4 มิลลิเมตรน้ำหนัก 189 กรัม ใครที่ชอบใช้หูฟังนะ หูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้ด้วยนะครับ USB Type C ลำโพงสเตอริโอเป็นระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วย สีมีให้เลือก 2 สีครับ ได้แก่สีดำ Ink Blue Ink ทำไมอ่านว่า Ink Blue วะ โอเค ขออภัย Ink Blue ก็ได้นะครับ สีดำนะ ก็คือแบบออกเข้มๆหน่อยแหละ ออกแบบ blue ๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็สีเทาครับ Harbor Mist นะครับวางจำหน่ายนะครับในวันที่ 15 พฤษภาคมที่อเมริกาก่อนใครเลย 256 ดอลลาร์นะครับ ขออภัย 250 ดอลลาร์หรือประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะ ส่วนรุ่นนี้จะถูกมาวางเข้ามาขายในช่วงแบบเอเชียไหมประเทศไทยไหมนี่เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย